ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันเสาร์ที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2566 กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ก็คงคาดเดาได้ว่าวันนี้เราจะต้องพูดเกี่ยวข้องกับวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุนะครับ ที่จัดสร้างขึ้นนะครับ ที่จัดสร้างขึ้นในนามของโรงพยาบาลสงฆ์ โดยมีวัตถุประสงค์หลักนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อสมทบทุนนะครับ ในการสร้างอาคารสถานที่นะครับ ภายในโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ประวัตินะครับ ประวัติของโรงพยาบาลสงฆ์ โรงพยาบาลสงฆ์ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่วันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2493 นะครับ โดยการดำริของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ หรือนะครับ จอมพลแปลกนะครับ จอมพลแปลกพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นนะครับ โดยดำรินี้นะครับ ก็จึงได้เป็นปฐมบทของการก่อสร้างโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ดังนั้นวัตถุมงคลที่เราจะบอกกล่าวเล่าถึงกันวันนี้ก็เจาะจงลงไปนะครับ ก็ว่ากันเฉพาะเรื่องของพระกริ่งนะครับ พระกริ่งนี้นะครับ พระกริ่งโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2500 นะครับ กึ่งพุทธกาลนะครับ จัดสร้างโดยกรมการแพทย์นะครับ ก็กรมการแพทย์นะฮะ ก็ปรากฏสัญลักษณ์อยู่ที่หน้ากล่องนะครับ พระกริ่งนะครับ พระกริ่งโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยนะครับ ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ที่ได้รวบรวมชนวนมวลสารโลหะธาตุวิเศษต่างๆ จากพระเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศนะครับ จำนวน 75 จังหวัดนะครับ จังหวัดละ 10 องค์ รวมแล้วก็คือ 750 องค์นะครับ พระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับ ทั้งในระดับภูมิภาค ในระดับท้องถิ่น และในระดับประเทศในครั้งสมัยนั้นนะครับ ได้เรียกสูตรลงเหล็กจารพระอักขระลงในแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคนะครับ ก็คือแผ่นเงินแผ่นทองแล้วก็แผ่นทองแดงนะครับ องค์ละ 10 แผ่น รวมแล้วก็คือ 7,500 แผ่นนะครับ ก็แบ่งออกเป็นแผ่นทองนะครับ แผ่นทอง 2,500 แผ่น แผ่นเงิน 2,500 แผ่น แผ่นทองแดง 2,500 แผ่นนะครับ จากทั่วประเทศนะครับ มาหล่อหลอมเป็นเนื้อหาชนวนมวลสารนะครับ ก็โดยการนะครับ โดยการประกอบพิธีเททองหล่อกระแสเชื้อเนื้อโลหะนะครับ ช่อชนวนสายสูตรนะครับ หล่อช่อชนวนสายสูตรนะครับ นะครับ ภายในหน้าวิหารของโรงพยาบาลสงฆ์นะครับหล่อชนวนช่อโลหะสายสูตรธาตุกายสิทธิ์นะครับต่างๆที่ได้รวบรวม นะครับมาจากหลายสำนักนะครับ โดยมีนะครับสมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับซึ่งต่อมาก็ได้เลื่อนนะครับได้เลื่อนสำนักศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ นะครับสมเด็จพระโฆษาจารย์อยู่ยานะ โยท ยานยานโนทโยนะครับวัดสะเกตนะครับต่อมาก็ได้ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้า นะครับเป็นประธานในพิธีนะครับก็ปรากฏนะครับตามบันทึกปรากฏรายนามพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการอาราธนานิมนต์นั่งปกปลุกเสกอธิษฐานจิต บริกรรมภาวนาแผ่เมตตาธรรมนะครับในครั้งนั้นเททองครั้งนั้น นะครับรวมกับองค์ประธานแล้วก็จะเป็น18องค์18ท่าน18รูปนะฮะก็ถือว่าเป็น18พระอรหันต์นะครับ ในครั้งนั้นก็ดังรายชื่อก็คือ นะครับได้แก่หลวงปู่โตอินทสุวรรณโนนะครับวัดประดู่ชิมพีหลวงปู่เสงโสภโนวัดกัลยาณมิตรนะครับท่านเจ้าคุณผลนะครับคุตตจิตโตวัดหนังธนบุรีนะครับหลวงพ่อโชติ ลุหะพะโลนะครับวัดตโนธนบุรีนะครับหลวงพ่อจงพุทธสโลวัดนาต่างนอกนะครับอยุธยาเมืองเก่าหลวงพ่อทูลอัตติโปวัดพลนิมิตร นะครับ หลวงพ่อแพรเขมังกะโลวัดพิกุลทองนะครับหลวงพ่อแจ่มธรรมปาโลวัดวังแดงใต้ท่าเรืออยุธยานะครับหลวงพ่อนอจันทสโลนะครับวัดกลางท่าเรืออยุธยานะครับ หลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโนวัดดอนเยหอมหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามนะครับหลวงพ่อแดงสังฆลักขิโตวัดทุ่งคอกนะครับสุพรรณบุรีสองพี่น้องนะครับ หลวงพ่อแต้ม ปุญญสุวรรณโนนะครับวัดพระลอยเมืองสุพรรณบุรีหลวงปู่เทียมบุพธรรมโมนะครับวัดโบสถ์ปทุมธานี หลวงปู่ใจอินทสุวรรณโนวัดเสด็จ สมุทรสงคราม หลวงพ่อคล้ายจันทสุวรรณโนวัดสวนขันนะครับ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ นาคนะครับหลวงปู่นาคโสภโนวัดระฆังโฆสิตาราม นะครับก็รวมแล้วก็18อรหันต์ในวันนั้นนะครับซึ่งวันนั้นก็เป็นวันเททองหล่อ นะครับก็ประกอบพิธีกันถึง3วัน3คืน นะครับก็คือวันศุกร์ที่6วันพฤหัสที่7วันศุกร์ที่8มีนาคมปีพุทธศักราช2550นะครับ การประกอบพิธีพุทธาภิเษกวันพุธที่1นะครับ วันพฤหัสที่2พฤษภาคมปีพุทธศักราช2500นะครับ จำนวนพระเกจิคณาจารย์ที่นั่งปกนะครับพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน108รูปโอ้โหถือว่าเป็นพิธีใหญ่ นะครับพิธีใหญ่มโหฬารในสมัยนั้นนะพระเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศ นะครับ ผมก็ให้ดูทีนี้เรามาพูดถึง พิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรงก็กล่าวกันว่านะครับ ก็กล่าวกันว่าพระกริ่งนะครับพระกริ่ง โรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ถอดแบบรูปพุทธศิลป์นะฮะซึ่งเป็นพุทธลักษณะแบบสมัยทวารวดีนะครับ สมัยทวารวดี นะครับสมัยทวารวดีศรีจนาสะนะครับด้วยศิลปะ นะครับเป็นปางนะฮะเป็นปางพระพุทธรูปนะฮะเป็นปางสมาธิขัดเพชรนะครับปางสมาธิขัดเพชรก็มีหม้อน้ำมนต์ นะครับเป็นปางสมาธิขัดเพชรก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ถึงด้านพุทธศิลป์นะครับ นะประทับนั่งอยู่บนฐานดอกบัวนะครับฐานดอกบัวขยายกลีบนะครับก็ยกเป็นบัวคว่ำบัวหงายแล้วก็ยกฐานนะครับก็ดังที่เราได้เห็น นะครับพระพุทธลักษณะฝีมือช่างฝีมืองานช่างนะครับก็กล่าวกันว่าฝีมืองานช่างนี้เป็นของช่าง นะครับในช่างวรเทพอุดมรัตนศิลป์น่าจะรู้จักกันดีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่ง ปูชนียบุคคลก็ได้หรือเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการพระเครื่องนะครับในการประกวดพระเครื่อง นะครับพอหลังจากนั้นก็มาเป็นนะฮะช่างภาพช่างถ่ายรูปในการบันทึกภาพ นะครับในการทำงานต่างๆนะครับก็ให้ได้เห็นเฉพาะเจาะจงลงไปมากันมาตั้งแต่ หลังปี 2500 นะครับ20 กว่า20 21 22เนี่ยไล่มานะฮะก็เป็นผู้ที่จัดงานประกวดพระเครื่องนะครับ ดังนั้นโรงพยาบาลสงฆ์พระกิ่งโรงพยาบาลสงฆ์นี่นอกจากการทำพระกิ่งก็ยังจะมี พระยอดธงซึ่งหายากนะครับพระยอดธงซึ่งหายากแล้วก็พิมพ์พระบูชานะครับพิมพ์พระบูชาซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นทั้งพระยอดธงแล้วก็พระบูชานะครับรวมถึง พระพิมพ์ที่เป็นพระเนื้อดินนะครับก็ประกอบด้วยพิมพ์พระพุทธชินราช นะครับ พิมพ์พระพุทธชินราชพิมพ์พระรอดและพิมพ์นางพญานะครับก็ด้านหลังก็จะมีตาสัญลักษณ์นะครับตาสัญลักษณ์ของกรมการแพทย์นะครับก็เรียกกก นะครับกกพกรมการแพทย์นะครับ ก็ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจนี่ผมย่นย่อนะครับย่นย่อเรื่องราว นะครับลงมานะฮะเพราะว่าผมเคยทำนะครับเคยทำ paper ไว้แล้ว นะครับเคยเอาลงหนังสืออยู่ในหนังสือของ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็ขอดูเอกสารนิดนึง นะครับ ผมเคยลงใน ในคอลัมน์นะครับ พระยอดนิยมพระยอดนิยมก็คือลงในของ หนังสือ พระคุณนะครับหนังสือพระคุณ นะครับก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะฮะเนิ่นนานหลายปีแล้วนะครับ ก็ครั้งนั้นก็น่าจะปี พุทธศักราช 2557 นะครับตอนนั้นหนังสือยังไม่ปิดตัวไปก็คือ9ปีที่แล้วนะครับ9ปีที่แล้วก็จะบอกเรื่องราว ต่างๆที่ได้ คัดลอกออกมาจากสำนวนต้นนะครับดังนั้นเราก็จะไปย้อนกลับดู นะครับ ย้อนกลับดูนะครับดูสัญลักษณ์ก่อนนะครับให้จดจำสัญลักษณ์กันไว้ นะครับ อ้าวอันนี้กลับหัวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูที่ไม่กลับหัวเป็นรูป งู ชูคบไฟนะครับ เป็นรูปงู ชูคบไฟนะอยู่ในยันสี่นะครับอยู่ในยันสี่นะครับ แล้วก็มีพระอักขระนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี่น่าจะเป็นตัวกอไก่นะครับตัวกอไก่ตัวกอไก่ก็เป็นสัญลักษณ์ย่อนะว่ากรมการแพทย์ก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวพระตัวพุทธนะก็กกพ นะครับก็เป็นตัวย่อเป็นอักษรภาษาไทยภาษาอักขระขอม นะครับก็ให้ดูตาสัญลักษณ์เอาไว้นะครับอันนี้เป็น ตานูนนะครับที่ติดอยู่ในองค์นะฮะติดอยู่ใต้ฐานในองค์ นะครับดังนั้นนะฮะวันนั้นดังนั้นเราก็ได้บอกกล่าวเล่าถึง นะครับที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องแล้วนะครับของโรงพยาบาลสงฆ์ที่มาของโรงพยาบาลสงฆ์ ถือว่าเป็นโรงพยาบาลสงฆ์แห่งเดียวในโลกนะครับโรงพยาบาลแห่งสงฆ์แห่งเดียวในโลกนะครับที่เปิดทำการรักษาให้แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับนักบวชนะครับนักบวชนะฮะโดยทั่วไปก็ถือว่านอกจากของพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นก็สามารถที่จะมาใช้ได้ นะครับแล้วแต่ก่อนที่มีชื่อเสียงมากของโรงพยาบาลสงฆ์ก็คือการจัดงานแต่งงาน นะครับการจัดงานแต่งงานถ้าการจัดงานแต่งงานที่โรงพยาบาลสงฆ์แล้วเขาก็มักจะจัดของชำร่วยไว้เป็นพระพิมพ์เนี่ยนะฮะ นะครับพระพิมพ์เนี่ยสมัยก่อนก็จัดไว้ให้ก็สามารถทำบุญแล้วก็ นะครับเอาเงินค่าของชำร่วยไว้ทำสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์ให้แก่โรงพยาบาลสงฆ์นะครับก็คงประมาณนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับดังนั้นผมก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนทอลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับแล้วครั้งคราวหน้านะครับเราจะได้พบจะเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อะไรนะครับก็ขอให้ได้ติดตามกันนะเพราะว่าเราให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะฮะเราก็เจาะเวลาหาอดีตให้นะครับเพราะเวลาผ่านมาถึงเวลานี้ นะครับก็ถือว่าพระกริ่งนะครับพระกริ่งโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยมีอายุ ยาวนานไปถึง66ปีนะครับถ้าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่บางท่านก็ นะครับที่ทันยุคทันสมัยนะครับก็ยัง น่าจะอายุ 80 นะฮะ 70 80 90 กันกว่าๆแล้วนะครับ บางท่านก็ล้มหายตายจากกันไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าให้ได้จดจำนะครับ ให้ได้จดจำให้ได้สืบค้นหากันในภายภาคหน้านะครับ สำหรับของเก๊ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ ว่าจะมีหรือไม่มีนะฮะไม่เคยเห็น นะครับ ดังนั้นก็ขอให้จดจำพิมพ์ทรงกันให้ดีนะครับจดจำพิมพ์ทรงกันให้ดีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็คงจะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ